สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดมอเจริญธรรมนะครับอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัด กาญจนบุรีวันนี้เราอยู่กับ แม่ตะเคียนทองนะครับนี่วัดมอเจริญธรรมนะครับ เราห่างหายไปกับแม่ตะเคียนองค์นี้ ถึงปีไหมพี่ เกิด ประมาณปีหนึ่งนะครับ เราไม่ได้มาหาแม่เลยวันนี้ ที่ผ่านมานี่แหละพอมาถึงปุ๊บพี่มงคลก็เริ่มทำความสะอาดแล้วนะครับนี่ สะอาดเอี่ยมอ่องแล้ว เดี๋ยวเราไป บอกกล่าวแม่บูชาแม่ครับ ขอโชคขอลาภกับองค์แม่ตะเคียนเนาะ ที่วัดมอเจริญธรรมแห่งนี้นะแม่ตะเคียนทองนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ บูชาแม่นะครับบอกกล่าวแม่นะว่าวันนี้เราได้ มาหาแม่
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ FC นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยและก็ต่างประเทศด้วย วันนี้พวกเรานะครับผมคนสองเลขกับคนใหม่ อยู่ที่วัดมอเจริญธรรมจังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็ลองมาขอโชคขอลาภกันดูนะครับ ก็จริงๆตรงเนี้ยเราห่างหายไปสักประมาณปีกว่าๆได้ทุกคนเนาะแล้วก็ไม่ค่อยได้มาหาแม่เลยนะก็คือมันคนละเส้นทางกับที่เราไปบ้านพี่เล็กเนาะพี่เอสเราก็ไม่ค่อยได้แวะเข้ามาเนาะแต่วันเนี้ย ก็มาช่วงเวลาวันธรรมดาก็เลย มีเวลาที่จะเข้ามาหาแม่ที่นี่ได้ทุกคนวันนี้เรา อะไรทูบเหรอ ผมมีคนมาขอจุดไปด้วยเหมือนกันเนาะ
เอาไปอันสักอันนะ
คนมีคนมาจุดธูปเลขมงคลไว้เหมือนกันนะทุกคนเนาะ
ตัวล่างเนี่ย585 685
มีในศาลเนี่ยจะมีจับปิงปองเนาะมีเขย่าเซียมซีด้วยนะทุกคนแล้วถ้าใครอยากจะมาขอโชคขอลาภเนาะก็นำเลขธูปมงคลมาขอกับองค์แม่ที่นี่ได้นะครับ
บอกกล่าวแม่นะครับ สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติบูชาจะมหาราชาสัพพะสเนหา อะระหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตายามดีวันชัยมรสี สวัสดีลาโภนะโมพุทธายะบอกกล่าวแม่ตะเคียนที่อยู่ที่นี่เนาะแม่ตะเคียนทอง
สาธุ
ที่วัดมอเจริญธรรมแห่งนี้เนาะผู้หลานทั้งสองคนเนาะบ่าวอีกคนใหม่กับคนสองเลขเนาะมีโอกาสได้มาหาแม่อีกครั้งหนึ่งขอให้แม่ บอกโชคบอกเลขบอกลาภให้กับทุกๆ คนที่ดูช่องของพวกเรานะครับแม่ครับ
ก็วันนี้นะครับพวกผม ก็ลูกๆหลานๆมาขอโชคขอลาภนะแม่นะก็ขอให้เลขเข้าเนาะจะได้มีคนรู้จักเนาะแล้วก็ได้มีคนเข้ามาทำบุญกับที่วัดนะครับ ก็ขอให้พวกเราที่มาในวันนี้เนาะที่เป็นสื่อกลางในการขอโชค ก็ขอให้พวกเราได้เห็นเลข บอกกล่าวให้กับทาง FC ทางบ้านได้รับโชคด้วยนะแม่เนาะเขาจะได้มาหาแม่ที่นี่กันนะครับ สาธุมาทำบุญ เนาะ ขอให้บุญที่แม่มีบุญบารมีก็แผ่กุศลมาถึงลูกหลานเลยเด้อสาธุ เดี๋ยวเราเขย่าเซียมซีทุกคนมีเขย่าเซียมซีเนาะชุดหนึ่ง นะครับ แต่ปิงปองไม่เอานะพี่นะ
เออถึงซีนั่นแหละ
เขย่าเซียมซีดีกว่าทุกคน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 0อ่ะ เอาเลย ครบนะ ครบทุกเลขนะสาธุสาธุอ่ะ แม่นะครับ ขอให้ได้รับมอบโชคมอบลาภแล้วนะครับสาธุสานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาราหุสุริยัน จันทังประมุจจสุคะพุทธปันทูธรรมวคะ คะพุทธปันทูธรรมวคะคะพุทธปันทูธรรมวคะสาธุสาธุสาธุ
เลข
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งนะครับหนึ่ง
หนึ่งนะทุกคนหนึ่งนะครับ เก้า
19
1916
19แล้ว
ตัวอย่างตัว
ตัวสุดท้าย
ปังๆนะแม่ ขอให้เป็นที่เรื่องลือนะแม่เนาะสาธุสาธุ เป็นที่เรื่องลือให้คนรู้จักนะแม่นะ
191
919เรียกตำรวจเลย
191
191
191
ก็เรียกตำรวจไงหนึ่งเลข191
ใช่191ได้ตำรวจ
โอเค ทุกคนเดี๋ยวเรามีการ ไป ขอโชคที่ขอนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาส่องเลขที่หลังนะทุกคนนะที่เลขธูปมงคล
ธูปมงคลที่หลังใช่
มีคนจุดทิ้งไว้ให้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งเนาะไปดูเลขที่ขอนดีกว่า จุดนี้
ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ว้าว
แม่น่าจะเนื้อหวานเนาะ
ใช่ไหม
มดขึ้นเต็มเลย มดหรือปวกเนี่ย หมด
ทุกคนเดี๋ยวจะไป ดูเลขกับขอน ตรงแม่ตะเคียนก่อน
ใช่ใช่ใช่
นี่พี่เห็นเลขไหมเนี่ย ที่เดินมาก็เห็นเลยนะ เนี่ย52ป่ะ เนี่ย5นี่2 5กับ2ป่ะ
ชี้ใหม่สิ อ๋อ
นี่ไง5อู้
โอ้ยหลุดละ 5
5 อันนี้2 5กับ2เห็นไหมมันเป็นรอยปวก ทำรังไว้อะ52ป่ะ52นะพี่เห็นป่ะ
เห็นอยู่
ตรงนี้พอเดินเข้ามาก็เห็นเป็นเลข52ก็เห็นตัวเลข นี่อาจจะเลข6 52
จุดนี้นี่เหมาะสำหรับการลงแป้งมากพี่จากลงไหม หยิบมันแป้งมาด้วย นี่ ไม่ลงก็มีเลขขึ้นแล้วพี่
ตรงไหน
นี่ เหมือนเป็นจุดเก่ามีคนมาลงไว้เนี่ย ตอนนี้เลขขึ้นมี5มี2มี6เนี่ย
เห็นตรงไหน
นี่ไง5 2 6นี่ไง6นี่ไง นี่5นี่ เดี๋ยวจะลงตรงนี้นะ เนี่ย6ก็ชัดอยู่เห็นไหม ลงไหม มา มีปัญหาอะไรกับเครื่องอุปกรณ์ ร้อนอ่ะ
อืมมันปรับแสง
นี่ดิ6ชัดเลยดูพี่เห็นไหม6ขึ้น
56ก็ชัด
5 6นี่ขึ้นเลย
มองไม่เห็นอะไรเลย นี่เหรอ5อันนี้ 6เหรออันนี้5
ห้า ห้านี่6นี่สิ นี่6ตัวนี้ไง6ขึ้นมาชัดเลย6เนี่ย5 6
กล้องตัวนี้ก็
แต่เป็นรอยเก่าที่เขาลงไว้ไงเดี๋ยวเราลงใหม่ดีกว่า
อ่ะพี่เอสลงดิ กล้องไม่ชัดเลยอะทุกคน พี่เอสลองดิ เดี๋ยวจะลองให้พี่เอสลงดูบ้างนะทุกคน เพราะผมเคยมาลงตะกอนทางฝั่งนู้นเคยเข้าอยู่เนาะ แล้วจุดนี้เหรอ
จุดมันเรียบไงจุดเนี้ย
ฝั่งนู้นเรียบนะ
ฝั่งไหน ไปฝั่งเรียบอุ้ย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 สีดำสีดำ
อะไรนะ
ไม่รู้สิมันเหมือนเลขไงน่ะ เดี๋ยวเราหาจุดที่เหมาะสม
นี่พี่เอาตรงนี้ไหม ตรงนี้มันเป็นรอยแบบผ่าๆแตกๆอยู่เนี่ยเอาไหม
เอาสิ
เนี่ยเอาตรงนี้ไหมเนี่ย
อ๋อ
ดูแบบเป็นร่องรอย
ตอนนี้เมื่อก่อนเคยเลขเข้าอยู่นี่อะไร
เออ
71อะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่
ตรงเนี้ย
ดูตรงนี้มันเป็นรอยเป็นร่องรอยเหมือนเลขอยู่
อุ้ย 48 48อะไรไม่รู้ขึ้นเนี่ย 4กับ8นี่นะครับ
เนี่ยเหรอ สีขาวๆใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ย4 8ขึ้นเลยนี่ มี4กับ8นี่4นะครับแล้วก็8เหมือน481นี่ไง นี่ยังไม่ลงนะครับมี4มี8แล้วก็มี1นี่48 48ชัดมาก
ลองดูก่อน จะฉีดน้ำอบก่อนนะทุกคนนะ
ฉีดหน้าอก
สาธุสาธุเอ็ดคอ
สาธุสาธุฉันนางปฏิคิปามิลุขมูลิกังคังสมาธิยามิ
ต้นไม้ใหญ่ สาธุสาธุลูกหลานขอโชคขอลาภ ฝาก FC ทางบ้านขอให้เห็นเลขขอให้เลขขึ้นปังๆ3ตัวตรงๆเด้อสาธุสาธุ
โอ้โหดูชัดเลยไหมบอกแล้วพอปุ๊บ 481เลย
เฮ้ย มันเป็น3เบาเอ็ด
4 4 8 1อ๋อเป็นเห็นเป็น9เหรอ
395เหรอ เออเป็น9 9 9อะไรทักอย่างเนี่ยทุกคนนี่ขึ้นมานี่เลย
ที่ผมบอกว่า481นะ
ใช่ใช่เหมือน954ป่ะ เอ้ย945ป่ะ อันนี้เหมือนเลข9เลยตอนนี้เลข 9
เป็น 9ไปแล้ว
เอออันนี้เหมือน4
แต่จากเลข8 จะเป็นเลข4แล้ว
อันนี้ 5ใช่ไหม
ใกล้เคียงไม่รู้ผมเอาเลขเมื่อกี้แต่ว่าคุณเนี่ยก็ยังเป็น48อยู่นะเนี่ย เนี่ยเหมือนกับเป็น485แล้วเนี่ย
ทุกคนดูนะตอนนี้เราฉีดน้ำขึ้นมา
485
ขึ้นเป็นแบบนี้เลย ลงนี้เลย
ลงเลย
สังเกตกันดีๆ เอาแบบนี้เลยไม่ต้องรูปไหม จะรูปสักหน่อย
รูปเถอะ
สาธุสาธุขอให้เลขปรากฏตามนี้เด้อ มีเลขอะไรไหมทุกคน ใครเห็นร่องรอยเลขบ้างไหม มีเลขอะไรขึ้นมาให้เห็นบ้าง
นี่มันเลขนี่มา
เออนี่
88886
อ่ะ นี่ถ้าเห็นเลขอยู่ในกลุ่มเนี่ย ไม่ขึ้นเลยนะ เดี๋ยวก่อนหรือเปล่า
อันนี้05 0กับ35นี่35ชัดเลย
เออเห็น5อยู่ชัดอยู่
นี่ไง3นี่อยู่ข้างในนี่
เฮ้ย 8มี8ตัวหนึ่งนี่8เห็นไหม เห็น8ไหม พี่เห็น8ยัง
เห็นแล้ว8ตัวผมเห็นแค่8ตัวใหญ่
8เห็นไหมทุกคนเห็นเลข8ไหมนี่เลข8ขึ้นตรงนี้เห็นไหมนี่เลข8วงนี้เลข8
ใช่ได้ใช่ใช่ใช่
แล้วตัวนี้เป็นเลข5นี่ ตัวนี้เป็นเลข5
ใช่นี่ไง3นี่ดูดีคุณต้องมองนี่นี่ข้างในเลย นี่3 3 5แล้วก็8 ใช่
เดี๋ยว PS 5น่ะเห็น8น่ะเห็น ลองหาตัวอื่นได้ไหมมีตัวอื่นอีกไหม ซึ่ง3เนี่ยไม่ค่อยชัดนะ
เราต้องมองตรงนี้ต้องมองตรงนี้นี่
แต่ว่า3มันเป็นรอยดำๆแบบนี้ใช่ไหมลงมาแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เออนะ
ซึ่งมันจะไม่เหมือนตัวอื่นปะ
3
มันไม่เหมือน5ปะ
5
เนี่ยตัวนี้ก็เหมือน5ใช่ไหมพีเอสเป็นรอยดำๆ
พี่ชี้8ใหม่เลย
อันนี้เลข8
8ใหญ่
เห็นไหมทุกคนนี่เลข8แล้วลงมาตรงนี้ตรงนี้เป็นเลข5ตรงนี้ก็5ได้นะ เนี่ย นี่ก็5เป็นแบบนี้เลยเลข5เหมือนกันนี่ก็5 855ได้ไหม
ผม358
855นะทุกคนผมเอา855วิเอส ตัวบนนี้เลข2เลข2หรือเลข3นี่ เลข2 285เลขเหมือนกันเลยทุกคนเลขมันเหมือนกัน ลักษณะเลขโผล่ขึ้นมาเหมือนกัน
โอเคแค่นี้ตามนี้ ไม่คิดมาก ตรงนี้ให้2ชุดชุดก่อน
ผมเขียนให้ก่อนผมเขียนให้ดู
โรยแป้งกับชุดที่โรยแป้งแล้วนะครับ เดี๋
แบบนี้ผมเขียนให้ดู
ยวผมพาไปดูธูปมงคลนะครับ
นี่แบบนี้นะครับ
เอาละครับธูปมงคลขององค์แม่ตะเคียนนะครับ แม่ตะเคียนทองวัดมอเจริญธรรมนะครับ ธูปมงคลที่ได้นะแม่นะ แม่ให้ไว้685เอานะครับ นี่นะครับ685นะครับธูปมงคลนะครับ685ธูปมงคลนะครับเอานะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับของแม่ตะเคียนที่วัดมอเจริญธรรมแห่งนี้นะครับ ครับสำหรับเลขขององค์แม่ตะเคียนที่วัดมอเจริญธรรมนี้ได้ประมาณนี้เดี๋ยวผมซูมให้ตรงนี้นะครับนี่ ใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมพวกเราทั้ง3ช่องเลยนะครับแบบเป็นคนใหม่คนสองเลขเราก็มาดูออง ขอให้ทุกท่านรับชมในงวดนี้นะครับ16 พฤศจิกายน 2568 โชคดีมีเงินใช้ไม่เจ็บไม่จนแล้วพบกันใหม่ช่วงนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราลาแม่นะครับ มาแล้ว